นี่
ใช่ ลำดับ
โอเคค่ะ นามีก็จะกลับบ้านแล้วนะคะ
อ๋อดักไปเลย
จ้าตัวหนูก็ รอหน้าประตูไว้เลยนะคะ นาเมจะถึงเวลากลับแล้ว
ถึงเวลากลับแล้วต้นหัวดักหน้าประตูไว้เลย
ดูหัวก็ดักไว้เลยนะคะ
อย่าพึ่งอย่าพึ่งนะ
ให้นาเมกลับนะคะ ผมจะออกไปก่อนค่ะ ให้ผมออกไปก่อน
เมย์ปากกลับบ้านเลยเมย์เยอะ เมย์จ๋า
นาเม
มาเร็ว หนูจะไปเที่ยวไหนเจ้าหนูน้อยอืมอืม
นาเมนาเม เดี๋ยววันหลังจะพาไปเที่ยวอีก
อืมพาไปเที่ยวอีกได้ไว้การหน้าอีก อ่ะ
อดใจไว้ก่อน
นี่ นะดูเหมือน น่าสงสารมากครับ
ค่ะ
ดูสีหน้าเขาเนี่ย
อยากออกอยากออกมาเดิน อยากออกมาเดินข้างนอก
มาปาเมย์เยอะไหมมา เมย์จ๋า มา
อยากออกมาเดินข้างนอกมากกว่า
เร็วกลับบ้านเลย มามา มา
นาเม
มามานี่มานี่
เออดูตานาเม
มา
นาเมผู้ใจดีนะคะ
มา มาเร็ว มา มา ตามมาเร็วมา
โอเค
เร็วอะ มา
เยอะเม่เยอะเม่
อยู่ไว้มั่ว
เดี๋ยวเราดูตูนหัวนะคะ
มา มา มาเร็ว
ดูว่าตูนหัวจะเป็นยังไงนะคะ
มา มาข้ามมาข้ามมา ข้ามมามา
เอ๊ะ
มา
เอ๊ะนาเม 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 เอ๊ะไม่เอ๊ะ ไม่ตัวไม่ อยากออกอยากออก เอ๊ะไม่เอ๊ะเอ๊ะไม่เอ๊ะ
บายจุนหัว มามามา
ดูนะคะดูนะคะอยากไปด้วยผมไปด้วย
ว้า
นู่นนู่นนะเมนู่นนะเม จะออกประตูท่าเดียวอยากออกประตูไปด้วย
ว้า
ไปวะ ไปวะ เยอะเยอะเยอะนู่นนู่นนู่นนะเมนู่น นู่นนู่นนู่น มามามา เยอะเยอะ เยอะเยอะเยอะ ฮะ เออฮะ เสียงไงฮะ ค่ะบายบาย นาเมไปแล้วนะคะ น่าสงสารมากเลย อยากไปกับนาเม น่าสงสารมากๆเลย ไหนไหน ไหน อยากออกอยากออก ให้ผมออกก่อนให้ผมออกไปเล่นด้วย ให้ผมออกไปกับน้าเมเขาว่า พี่ชิน อันนี้ไปถึงนู่นแล้วนะคะ ไปถึงปากทางแล้วนะคะ โอ้ก็ว่าโอ้คิดถึง อืมคิดถึงนะเมย์ ไหน ไหนคนไหนนี่ มามาทำอะไรนี่ ฮะ มาทำอะไรครับผม สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับอะ
ใครนี่โอ้สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
สวัสดีครับผมอะ มาเล่นกับ
เป็นเป็นหลานนะคะ เป็นหลาน
มามาเล่นกับหมา
นี่ก็คือน้องสาวนะคะ มาเล่นกับน้องทุนหัวนะคะ
น้องแวนตุนหัวน้องแวนทอง
ย่าน้องแหวนทอง
นี่
เป็น
บายบายก่อน
เป็น ลูกของพังเอื้องหลวงนะคะ พ่อควานพังเอื้องหลวงค่ะ นี่นะคะ
เอ๊ะจ๊ะเอ๊ะ
สวัสดีครับก่อน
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 สวัสดีคร
สวัสดีครับสวัสัดีครับแม่แม่
บ
เอฟ ซี ก่อน
สวัสดีคร
สวัสดีครับผั
บนี่
ม เดี๋ยวผมมาเล่นกับน้องแหวนทอง นู่นนู่นน้องแหวนทองเห็นไหม ผมมา เล่นกับน้องแหวนทองโอ้พี่เลยเนาะไม่ใช่น้องโอ้พูดผิดขอโทษขออภัยนะคะ พูดผิดค่ะ
พี่อะเนาะ
จ้าแหวนทองเป็น
เป็นน้อง
โอ้แหวนทองเป็นน้องใช่ใช่ใช่ แหวนทองเป็นน้องค่ะ แม่ควานนี่เบลออีกแล้ว
ควานเกลือกลวง
ช้างตัวใหญ่เลยเลยคิดว่าเป็นพี่ นี่ลูกชายลูกชายของ
แม่ควานพังอึ้งหลวง
พัง พ่อพ่อ ค่ะ เป็นแม่ควานพังเอื้องหลวงนะคะ พ่อควานตัวน้อยๆพ่อควานตัวน้อยๆ
แม่ควานตัวน้อยๆวันนี้มาเยี่ยม มาเยี่ยมน้องแหวนทอง
เยอะเยอะเยอะ bye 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 bye
บายบายบายบา
bye bye แม่แม่ก่อน
ย บายบายแม่ก่อนเร็ว
bye bye
บายบายก่อน
สวัสดีครับผม
โอ้โอ้โอ้
ครับฝากด้วยนะครับผมฝากติดตามพังเรื่องหลวงรักคุณเท่าฟ้า
ง่วงนอนแล้วง่วงนอนแล้ว
<laughs> เร็วฝากติดตามด้วยครับ <laughs> เยอะเยอะเฮ้ยอายอายอาย เขินเขิน ค่ะก็ ขอจบคลิป
ยันจีเดียว
เท่านี้ก่อนนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ subscribe และติดตามให้กับช่องพังซากุระ
เออเจ๊เจ๊เจ๊
ควานดิก ด้วยนะคะ ขอบพระคุณมากค่ะ
เดี๋ยวกันไปเสียงแม่ควาน